สวัสดีครับ มาต่อกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็น CBR 650 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของสปอร์ตนะครับ จะมี F กับ R นะฮะตัวนี้ก็ลูกค้ามาทำการติดตั้งกล่องกระชาก DNA แต่ตัวนี้จะมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวนี้เลยตัวสแกนโค้ด GLP-2 นะครับ การติดตั้งนั้นติดตั้งง่ายมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับทำการติดตั้งตัวนี้เลย นะครับ ปลั๊กแดงก็คือปลั๊ก service ปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เสร็จแล้วเปิดสวิตช์กุญแจเลยครับ นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เครื่องจะทำการ sync ง่ายมากครับ เสร็จแล้วนะครับ sync เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้คือหน้า1หน้า2นะครับ3 4ตัวนี้จะบอกค่า A/F บอกความร้อนบอกความเร็วบอกรอบบอกระยะกิโลโอ้บอกอะไรเยอะแยะเลยนะฮะแต่สิ่งสำคัญนะครับทำการสตาร์ทรถเลยครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีค่า A/F ขึ้น นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับในการจูนรถนะครับ จูนรถก็คือเกี่ยวกับอัตราส่วนน้ำมัน นะครับ ว่าอัตราส่วนของเราอยู่ที่เท่าไหร่เราดูค่า A/F ได้นะครับ ตัวนี้คือรอบ นะครับ ตัวนี้คือความเร็ว ตัวนี้เป็นอัตราเฉลี่ยการใช้งานต่อกิโลนะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู option กันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกเรื่องของต่างๆ สามารถเขาเรียกว่า quarter ไมล์ได้จับเวลาได้ความเร็วเท่าไหร่อะไรอะไรเท่าไหร่พวกนี้สามารถทำได้ นะครับ ต่อไปครับตัวนี้ก็จะบอกแบบเรียลไทม์ว่ารถของเรา ทรัพยากรของเราอ่ะมีอะไรบ้าง นะฮะเราก็กดไล่ไปดู ซึ่ง มีเยอะมากนะฮะ กดไล่ไปดูนะครับไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ มี engine องศาไฟจุดระเบิด มี ลิ้นเร่งเปิดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆพวกนี้โอ้เยอะมากนะครับ ไม่พอนะครับก็ยังมีเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ หรือเรียกว่า O2 sensor นะเยอะมากนะฮะ คราวนี้ หลักๆของเราก็คือมันสามารถที่จะลบโค้ดได้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเมนูไทย นะฮะเราสามารถที่ตั้งค่าก่อนที่จะตั้งค่าเนี่ยผมเข้าไปดูข้อผิดพลาดก่อน ว่าข้อผิดพลาดมันมีอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปกดปุ่มนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่า ตัวนี้มันขึ้นโชว์ แน่นอนครับ ผมถอดเซ็นเซอร์ IAT ออก มันขึ้นโชว์นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปดูว่า มันขึ้นโชว์เพราะอะไรนะครับ เราก็กดไปที่แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาด นะครับ แล้วก็สแกนดู มันก็จะขึ้นว่า intake air temp แน่นอนครับ เป็นเกิดจาก IAT คราวนี้เราจะทำการลบโค้ดครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวดู Engine กับตัวล้างรหัสข้อผิดพลาดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือโนเรียบร้อยหมดแล้วล้างเรียบร้อยหมดแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าหายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือความร้อนค่า A/F นะครับ ในการจูนน้ำมันฝากถือให้หน่อยอย่างนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบอยู่ฝั่งนี้เนาะ รอบอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ดูนะฮะว่าจะมีค่า A/F เปลี่ยนไปแล้วก็ความเร็ว รอบมันเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเลิกใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะถอดปลั๊กได้เลย หรือถ้าเราไม่ถอดเราก็สามารถที่จะนำไปติดตั้ง ส่วนไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ แล้วก็สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งได้สำหรับตัว CB 650 แล้วก็ CBR 650R ทั้งสองรุ่น แล้วก็ตัว gen ใหม่ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับเจ้า GLP-2 โอเคครับ